ทาวน์โฮมอิฐมอญแดง 2 ชั้นครึ่ง มีดาดฟ้าไม่ต้องตากผ้าหน้าบ้าน พร้อมพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ เปิดโซนใหม่ตำแหน่งหน้าสวนใกล้คลับเฮาส์ค่ะ Home visit มาแล้วค่ะ วันนี้มาเจอกับหญิง มาลิลีนะคะ หญิงพาทุกคนมาดูทาวน์โฮม 2 ชั้น แล้วก็ 2 ชั้นครึ่งค่ะ ที่ผนังของเขาเนี่ยจะเป็นอิฐมอญแดงค่ะ จะบอกว่าทุกวันนี้หายากแล้วนะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการ Time Home 62 เฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 ค่ะ ทาวน์โฮมที่ออกแบบมาในคอนเซปต์สแกนดิเนเวียนนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันบ้านเนี่ยใช้งานได้จริงค่ะ สเปควัสดุงานก่อสร้างต่างๆเนี่ยใช้ของดีทั้งหมดเลย และที่นี่ค่ะมีส่วนกลางครบครันเลยค่ะ บนทำเลที่ใกล้เมืองมากๆนะคะ location ของเขาเนี่ยอยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 ค่ะ ห่างจากถนนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเพียงแค่ 250 เมตรเท่านั้น การเข้าออกสามารถเข้าออกได้ 2 เส้นทางนะคะ จะเชื่อมไปถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมไปถนนกาญจนาภิเษกก็ง่าย ใครขับรถเนี่ยสะดวกมากๆเลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อถนนหลักได้หลายสายเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนศรีนครินทร์นะคะ ถนนพัฒนาการจะเชื่อมไปถนนสุขุมวิทก็ได้นะคะ ผ่านทางสุขุมวิท 77 หรือว่าจะเป็นสุขุมวิท 103 ก็สะดวกสบายค่ะ ส่วนถ้าจะไปโซนบางนาตราดก็ไม่ยากนะคะ หรือว่าจะไปถนนลาดกระบังก็ง่ายเช่นเดียวกัน และถ้าใครอยากจะใช้รถไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า Airport Link สถานีบ้านทับช้างค่ะ หรือว่าจะไปใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีศรีอุดมก็อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการค่ะทำเลตรงนี้นะคะเป็นแหล่งชุมชนที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตเนี่ยมีครบถ้วนเลยค่ะ ใกล้กับสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะคะสวนหลวงร.9 แล้วก็ศูนย์กีฬาบึงหนองบอนค่ะ ซึ่งเป็นปอดขนาดใหญ่ของคนโซนนี้เลยค่ะ จะไปเดินห้างไปช้อปปิ้งนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ใกล้กับพาราไดซ์พาร์คค่ะ หรือว่าจะไปโซนบางนาก็ไม่ไกลจากเมกาบางนาค่ะ เจ็บป่วยไม่สบายโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานโซนนี้ก็จะมีโรงพยาบาลไทยนครินทร์แล้วก็โรงพยาบาลสินแพทย์ศรีนครินทร์ค่ะ หรือว่าโรงเรียนนานาชาติตรงนี้ก็มีนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติชาร์เตอร์ แล้วก็แพนเอเชียด้วยค่ะ ที่นี่นะคะพัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 26 ไร่กว่าๆค่ะ มีบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้น แล้วก็ทาวน์โฮม 2 ชั้นครึ่งรวมทั้งหมด 232 ยูนิตค่ะ ออกแบบบ้านในสไตล์ Simply Nordic นะคะ มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมดคือ 4 แบบด้วยกันค่ะ เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงมาตรฐานอยู่ที่ 19.4 ตารางวาค่ะ ส่วนบ้านแปลงมุมนะคะ ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 28 ตารางวาไปจนถึง 50 ตารางวาค่ะ แบบบ้าน 4 แบบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแบบบ้านแคร์ค่ะ พื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ แคร์สกายนะคะ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ แบบโซนนะคะ พื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบโซนสกายค่ะ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ และวันนี้ค่ะหญิงจะพาทุกคนดูบ้านตัวอย่างหลังนี้นะคะ ชื่อแบบโซนสกายค่ะ พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร กับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการที่นี่เลยค่ะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่จอดรถที่สามารถจอดได้ 2 คันค่ะ และบ้านมาตรฐานที่โครงการให้มานะคะ เขาจะทำหลังคาที่จอดรถที่เป็นหลังคาโปร่งแสงแบบนี้ค่ะ นวัตกรรมจาก SCG เลยนะทุกคนสำหรับพื้นที่จอดรถนะคะ ก็จะเทพื้นปูนที่เป็นมาตรฐานไว้ให้ อย่างบ้านตัวอย่างนะคะ เขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าเราสามารถปูพื้นกระเบื้องเพื่อเพิ่มความสวยงามได้ค่ะ จุดเด่นของบ้านที่นี่นะทุกคนเขาลงเสาเข็มไว้ให้ลึกอยู่ที่ 21 เมตร ทั้งหลังเลยนะคะ ทั้งบริเวณที่จอดรถตัวบ้านแล้วก็หลังบ้าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการทรุดตัวในอนาคตค่ะ โครงการเขาคิดมาให้ครบเลยนะคะ ให้เราอยู่อาศัยได้ในระยะยาวเลยค่ะ ก่อนจะเข้าตัวบ้านนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีเฉลียงนะคะ กว้าง 5 เมตร เท่ากับตัวบ้านเลยค่ะ เป็นพื้นที่สำหรับถอดรองเท้าใส่รองเท้าก่อนเข้าออกตัวบ้านค่ะ หน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะมีห้องเก็บของให้ด้วยค่ะ ประตูบ้านเนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานสไลด์บานใหญ่แล้วก็กว้างค่ะ กรอบเป็นอลูมิเนียมสีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระจกที่โครงการเลือกใช้ก็จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ป้องกันแสง UV สะท้อนความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านทำให้บ้านเราเย็นแล้วก็อยู่สบายเพิ่มมากขึ้น และความพิเศษของประตูนี้นะคะ สามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านตัวอย่างแบบโซนสกายค่ะทุกคน ซึ่งเป็นบ้านที่โครงการแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะ แล้วก็บ้านมาตรฐานที่โครงการเขาส่งมอบเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่าไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ อันนี้แค่ทำให้ดูเป็นไอเดียว่าเราสามารถตกแต่งเฟอร์นิเจอร์จัดวางฟังก์ชันได้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งบ้านมาตรฐานที่โครงการเขาส่งมอบให้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเปล่าค่ะ โครงสร้างบ้านเนี่ยจะเป็นผนังอิฐมอญแดงนะคะ ฝ้าเพดานสำหรับชั้น 1 สูงมาตรฐานอยู่ที่ 2.6 เมตรค่ะ พื้นจะเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรค่ะ เรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าค่ะ พอเราเปิดประตูเข้ามาโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซน living หรือว่ามุมนั่งเล่นพักผ่อนค่ะ สามารถวางโซฟาขนาด 2-3 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ วางโต๊ะกลางตรงนี้ได้นะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เป็นชั้นวางทีวี แล้วระยะห่างจากจอทีวีเนี่ยเราสามารถใส่ทีวีจอใหญ่ๆ ขนาด 50-60 นิ้วได้เลยค่ะถัดเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพื้นที่สามารถทำเป็นมุมอเนกประสงค์ค่ะทำเป็นมุมนั่งทำงานเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เชื่อมต่อกันเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งตรงนี้มีพื้นที่ใหญ่นะ วางโต๊ะขนาด 4 ที่นั่งนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เดินเหลือๆเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครซื้อบ้านแปลงมุมนะทุกคนจะได้หน้าต่างด้านข้างบ้านเพิ่มค่ะทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยโปร่งสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้ช่องแสงธรรมชาติเข้ามาในบ้านค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะยังมีพื้นที่ที่โครงการเตรียมไว้ให้ทำเป็น pantry หรือว่าเป็นครัวฝรั่งนะคะ ซึ่งโครงการจะเตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้ ถ้าเกิดว่าใครจะทำครัวง่ายๆ ก็จัดตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันนะคะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่นนั่งทำงาน แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนครัวนะคะ เราก็ไปใช้พื้นที่โซนซักล้างด้านหลังบ้านค่ะ ที่ลึกมาตรฐานอยู่ที่ 2 เมตรนะคะทำเป็นพื้นที่ครัวไทยได้แบบบ้านตัวอย่างนะคะ แล้วก็จะทำเป็นโซนซักรีด วางเครื่องซักผ้าอะไรก็มีพื้นที่เพียงพอค่ะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อแปลงมุมนะคะ เราสามารถทำประตูเชื่อมไปที่แปลงที่ดินด้านข้างนะคะ ไปที่สวนแล้วก็ทำกิจกรรมด้านนอกบ้านได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการทรุดตัวนะทุกคน เพราะว่าโครงการเขาลงเสาเข็มด้านหลังบ้านนะคะ ลึกอยู่ที่ 21 เมตร เท่ากับตัวบ้าน เท่ากับหน้าบ้านเลยค่ะ ฟังก์ชันที่ชั้น 1 ยังไม่หมดค่ะทุกคน นี่ยังเหลือห้องน้ำนะคะ ซึ่งออกแบบได้ดีมากๆเลย เป็นห้องน้ำที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย อาบน้ำได้ค่ะ สุขภัณฑ์โครงการให้มาครบเซตเลยค่ะ พร้อมกับฉากกั้นอาบน้ำหรือว่า shower box ค่ะ เป็นกระจก temper หรือว่ากระจกนิรภัยค่ะ ก่อนจะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ พาดูบันไดก่อนทุกคนที่นี่นะคะ โครงสร้างบันไดจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ แข็งแรงแล้วก็ทนทานหนึบเท้ามากๆ เวลาเดินเนี่ยไม่มีเสียงดังเลยค่ะ ปิดผิวด้วยลามิเนตลายไม้สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ราวกันตกเนี่ยโครงการก็ให้มาสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ พอเดินบันไดขึ้นมาชั้น 2 นะทุกคนก็จะเจอกับโถงกลางบ้านค่ะ เชื่อมไปแต่ละห้องนอนนะคะ ซึ่งชั้นนี้จะมีทั้งหมดคือ 3 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำค่ะ โถงตรงนี้จะเชื่อมไปที่ชั้นดาดฟ้านะคะ แต่ว่าจะพาทุกคนดูชั้น 2 ก่อนค่ะ เรามาดู Master Bedroom กันก่อนนะคะ ตำแหน่งจะอยู่โซนด้านหน้าบ้านค่ะ ซึ่งชั้นนี้เพดานบ้านจะสูงขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก 2.75 เมตรนะคะ จะได้ความโปร่งความสบายเพิ่มมากขึ้น และพื้นนะคะก็จะเป็นลามิเนตลายไม้ค่ะ ให้ความรู้สึกอบอุ่น cozy เพิ่มขึ้นมาค่ะ เรามาดูฟังก์ชันสำหรับ Master Bedroom นะคะ ด้านหน้าบ้านตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของเขาทั้งหมดเลยค่ะ ด้านในสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับการจัดวางฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งทำงานนะคะ จะ built-in ชั้นเก็บของก็ได้ตั้งแต่พื้นจรดเพดานเลยค่ะ ผนังฝั่งทางด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงกระจกบานใหญ่ค่ะทำให้บรรยากาศภายในบ้านเนี่ยยิ่งดูโปร่งสบายเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าบ้านด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะยังมีพื้นที่สำหรับทำเป็นห้องแต่งตัว หรือว่าใครจะกั้นห้องเป็น walk-in closet แบบบ้านตัวอย่างนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะโถงกลางบ้านเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ที่ใช้ร่วมกันของห้องนอนทั้ง 3 ห้องนะคะ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยออกแบบได้ดีเลยค่ะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ให้มาครบเซตนะคะ รวมถึง shower box เนี่ยโครงการติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำที่เป็นกระจก temper ไว้ให้ค่ะ เวลาเร่งด่วนนะคะ ใช้ห้องน้ำพร้อมๆกันเนี่ยสามารถไปใช้ข้างล่างได้นะคะ เพราะว่าฟังก์ชันดีเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนโซนทางด้านหลังบ้านค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 นะคะ ไซส์เนี่ยใกล้เคียงกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งเราสามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ ด้านในค่ะ วางเตียง 3.5 ฟุตหรือ 5 ฟุตได้เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับการวางเฟอร์นิเจอร์อื่น ๆ ที่ทำเป็นห้องนอน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จัดวางฟังก์ชันได้ครบถ้วนเลยค่ะ ห้องนอนที่ 3 ค่ะ อยู่ข้างๆกันเลยนะคะทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือว่าใครจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องเล่นเกม ห้องดูหนัง ห้องดูซีรีส์ได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ห้องใหญ่เพิ่มอีก 1 ห้อง สามารถทุบห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ยุบรวมกันได้เลยค่ะ เพราะว่าผนังตรงนี้นะคะของเขาจะทำเป็นผนังมวลเบาค่ะ สามารถทุบได้ง่ายนะคะ เชื่อมพื้นที่ถึงกันได้อย่างสะดวกเลยค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาขึ้นไปดูชั้นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือชั้นดาดฟ้าค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ชั้นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะคะ นั่นก็คือชั้นดาดฟ้านั่นเองค่ะ เราสามารถใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้หลากหลายรูปแบบจะเป็นโซนปาร์ตี้นะคะ จิบเครื่องดื่มเย็นๆ ชิลๆค่ะ แล้วก็นั่งดูวิวเพลินๆได้เลยค่ะ และบางแปลงนะคะ ตอนนี้เขาเปิดโซนหน้าสวน แล้วก็เป็นวิวคลับเฮาส์นะคะ จะเห็นวิวโล่งๆเลยทุกคน อันนั้นยิ่งแบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครจะทำเป็นพื้นที่ตากผ้านะคะ ชั้นนี้โครงการเตรียมระบบน้ำระบบไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ รองรับการติดตั้งเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ และบ้านของที่นี่นะทุกคนดีมากๆเลย เขาทำคลีบหลังบ้านไว้ให้ค่ะสำหรับเป็นพื้นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะ ง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะคะ เวลาช่างมาก็ซ่อมตรงนั้นได้เลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปเจาะขาแขวนเองนะคะ ประหยัดเวลาประหยัดสตางค์ไปได้เยอะเลยค่ะ ดูบ้านกันแล้วค่ะ พาทุกคนมาดูพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างนะคะ ไทม์โฮม 62 เฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 ค่ะ ที่นี่นะคะมีส่วนกลางครบครันอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ มีคลับเฮาส์สูง 2 ชั้นค่ะ ด้านหน้าจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือนะคะ ขนาด half โอลิมปิกเลยนะคะว่ายออกกำลังกายได้สบายๆเลยค่ะ แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านบนค่ะจะมีห้องฟิตเนสวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนนะคะ มีเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายครบเลยค่ะ ทั้งรูปแบบ weight training แล้วก็ cardio ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องเกมนะคะ ห้องปิงปอง แล้วก็ห้องสันทนาการค่ะ ส่วนด้านนอกค่ะ โครงการก็ยังมีพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่ให้ 2 จุดด้วยกันค่ะ ที่จะอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการ แล้วก็ตรงกลางโครงการนะคะ ให้ลูกบ้านได้มาทำกิจกรรมเดินเล่นเปลี่ยนบรรยากาศกันได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการก็ยังมีพื้นที่สำหรับจอดรถส่วนกลางให้ถึง 100 คันค่ะ เวลาเพื่อนมาหานะคะ ก็สามารถใช้เป็นพื้นที่จอดรถได้เลยค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ที่นี่ดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทั้งกล้องวงจรปิด CCTV แล้วก็รปภ.ค่ะ การขับรถเข้าออกสำหรับลูกบ้านนะคะ จะเป็นระบบคีย์การ์ดค่ะ ประตูจะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ควบคุมด้วยรีโมทค่ะ ค่าส่วนกลางของที่นี่อยู่ที่ 1,500 บาทต่อเดือนต่อหลังค่ะ ครบถ้วนนะคะวันนี้กับโครงการ Time Home 62 เฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 ค่ะ ทาวน์โฮม 2 ชั้น แล้วก็ 2 ชั้นครึ่งนะคะ จาก เอ็นเเอลเเอสเซ็ท นะคะ ซึ่งทาวน์โฮมของที่นี่จุดเด่นของเขาก็คือผนังเป็นอิฐมอญแดงค่ะ แล้วก็สามารถเจาะตอกต่อเติมได้ง่ายค่ะ รวมถึงไฮไลท์ของเขาก็คือมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะ เราสามารถใช้เป็นพื้นที่ตากผ้า แล้วก็เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาตากผ้าหน้าบ้านค่ะใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนสวนหลวงนะคะทำเลใกล้เมืองเดินทางสะดวกค่ะ หญิงว่าโครงการนี้ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าโครงการเนี่ยสามารถเข้าออกได้ 2 ทางนะคะ ก็คืออยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 นะคะ ห่างจากปากซอยแค่ 250 เมตรค่ะ หรือว่าจะเดินทางเชื่อมไปที่ถนนกาญจนาภิเษกก็ง่ายนะคะ ซึ่งโครงการที่เนี่ยเขาเปิดโซนสุดท้ายแล้วทุกคนเหลือไม่กี่ยูนิตนะคะ เปิดโซนหน้าสวนนะคะ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยคือใกล้คลับเฮาส์มากๆค่ะ คนที่กำลังมองหาบ้านหลังใหญ่นะคะ ได้พื้นที่ใช้สอยครบถ้วนค่ะ รวมถึงมีพื้นที่ส่วนกลางที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยนะคะ หญิงว่าโครงการนี้น่าสนใจนะคะ ยังไงลองแวะมาดูโครงการกันได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจค่ะ แวะมาสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นกับทางโครงการได้เลยค่ะ แวะมาดูบ้านตัวอย่าง มาดูบรรยากาศสวยๆได้ที่นี่เลยค่ะ กับโครงการ ไทม์โฮม 62 เฉลิมพระเกียรติ ร.9 ซอย 62 นะคะ สำหรับทาวน์โฮมแบบ 2 ชั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,210,000 บาทค่ะ
ส่วนทาวน์โฮมหลังที่มีดาดฟ้านะคะ ราคาเริ่มต้น 4,390,000 บาทค่ะ
ชอบแบบไหนมาเลือกกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Home Buyers ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตโครงการดีๆ มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝาก เดี๋ยวเราจะมีคลิปมาให้ได้ดูกันอีกเรื่อยๆ เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ให้ค่ะ สามารถไปลงทะเบียนหรือว่าลงชื่อสนใจกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าไปละค่ะ